สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ จะมาขอกล่าวเรื่อง นำ กระเบื้องเก่า เอามาใช้เป็น ที่เก็บ หรือเลี้ยงปลาหรือเก็บน้ำหรืออะไรก็ได้ครับ อันนี้เป็นของเก่าเก็บ ที่นำมาใช้ สำหรับ จะใช้เลี้ยงปลาหางนกยุง โดยเฉพาะ นะครับ เป็นกระเบื้องที่เหลือจากปูพื้น ก็นำมาใช้ เลี้ยงปลาหางนกยุงนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ ก็มี ซิลิโคน แล้วก็ตัวยิงซิลิโคนแค่นี้แหละครับ ก่อนใช้ก็ทำความสะอาด ผิวกระเบื้องให้สะอาดนะครับ เพื่อว่าจะได้ทำงาน ง่ายแล้วก็กาวซิลิโคน จะเกาะติดกระเบื้องแน่นนะครับ วิธีทำก็ตามนี้แหละครับ เพื่อให้ได้แนวนะครับ เราก็เอาแผ่นกระเบื้องเปล่ามาตั้ง แล้วก็เราก็วาง แล้วก็ฉีดซิลิโคน เพื่อให้ได้แนวตรงนะครับ นี่ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า งาน diy ครับเพื่อนๆ ขั้นตอนก็ติดตั้งตามนี้แหละครับ แล้วก็ยาแนวที่ตัว ก้นก่อน พอเรายาแนวที่ก้นแล้ว เราก็มายาแนวตรงผนังข้าง แล้วก็มาวางประกบกันในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รีดกาว ให้มันหายเป็นปุ่มๆนะครับ รีดให้เรียบนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดลองใส่น้ำทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ 24 ชั่วโมง เอ้ย 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ diy ง่ายๆครับเพื่อนๆ เศษกระเบื้องครับ ใช้ยาแนวซิลิโคน นะครับ ขอให้เป็นผิวเรียบ ผิว ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วผิวไม่ขรุขระ ก็เอามาใช้ได้เลย อันนี้ก็อย่าใส่ขวดลงไปนะครับ ขวดเปล่าแล้วก็เติมน้ำเพื่อจะได้สังเกตระดับน้ำว่า น้ำมันลดหรือเปล่านะครับ ก็เติมน้ำเลยครับเติมน้ำให้เต็มเลย แล้วก็ขวดเปล่าให้มันลอยเอาไว้นะครับจะได้สังเกตง่ายๆว่า มันรั่วซึมหรือเปล่า ประมาณนั้นครับ นี่ก็เติมน้ำเสมอขอบกระเบื้องเลยนะครับเสมอปากขอบเมื่อเช้าแล้วนะครับ ไม่รั่วครับพี่น้อง ใช้ได้เลยครับ ก็งานก็ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆพี่น้อง งานก็ไม่ 100% แต่ก็เสร็จสมบูรณ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ